จองวันนี้ฟรีเฟอร์นิเจอร์ทั้งหลัง ทาวน์โฮมหลังสุดท้ายก่อนปิดโซน พร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษ บ้านเลขที่ ห้าห้าเจ็ดทับสิบเจ็ด เลขที่บ้าน มอบพลังแห่งความมั่นคง ความก้าวหน้า และการเริ่มต้นใหม่ที่เต็มไปด้วยความสำเร็จ โรงจอดรถหน้ากว้าง ห้าจุดเจ็ด เมตร จอดรถได้ถึง สอง คัน พร้อมปูกระเบื้องโรงจอดรถรองรับ อี วี Charger ประตูเข้าบ้านใช้ระบบ digital door lock ปลอดภัย หมดปัญหาลืมกุญแจเข้าบ้าน ทาวน์โฮมแต่ feel บ้านเดี่ยวมีอยู่จริง มาพร้อมกับพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสามสิบแปด ตารางเมตร ที่ดิน ยี่สิบสี่จุดสอง ตารางวา หน้าบ้านมีช่องแสงและหน้าต่างขนาดใหญ่ สามารถเปิดรับลมและแสงแดดได้ โซนถัดไปเป็นห้องครัวที่ทางโครงการออกแบบมาเพื่อรองรับการใช้งานหลากหลาย สามารถปรับเป็นห้องอเนกประสงค์อื่นๆ โซนซักล้างหลังบ้านไม่ติดใคร เป็นส่วนตัวสุดๆ อารมณ์เหมือนบ้านเดี่ยว ห้องน้ำล่างขนาดกว้าง มาพร้อมกับโซนอาบน้ำและชั้นวางของติดผนัง ห้องเก็บของใต้บันไดขนาดใหญ่ ตามไปดูชั้น สอง กันเลย เราออกแบบให้บันไดมีขนาดกว้าง และยังมี space ชั้น สอง ระหว่างห้อง มาดูห้อง master bedroom กันเลย ออกแบบได้อย่างลงตัว มีพื้นที่กว้าง ไม่อึดอัด มาพร้อมกับระเบียงหน้าบ้านและระแนง facade ห้องนอนอีก สอง ห้องปรับเป็นห้องทำงานได้ อย่าพลาด ทาวน์โฮมสวยพร้อมอยู่หลังบ้านไม่ติดใคร ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่บ้านเดี่ยว ที่สำคัญน้ำไม่ท่วม สนใจโทร ศูนย์หกหนึ่ง สองหกเจ็ด สองสองเจ็ดเจ็ด ค่ะ